สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Bitcoin ลงทุนบอยช่องที่จะพาเพื่อนๆไปอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของ Bitcoin และตลาดคริปโตพร้อมเจาะข่าวเศรษฐกิจที่จะส่งผลกระทบต่อ Bitcoin และคริปโตครับวันนี้เรามีประเด็นร้อนแรงทั้งเรื่องเงินเฟ้อสหรัฐอเมริกาท่าทีของธนาคารกลางทั่วโลกนะความเห็นจากทางอีลอน มัสก์และข่าวใหญ่สะเทือนวงการคริปโตนะครับจะมาวิเคราะห์กันแบบ Full HD ไม่มีกั๊กนะครับบอกเลยว่าพลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวนะครับแต่ก่อนที่จะไปลุยกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นการให้ข้อมูลเท่านั้นนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าการลงทุนแต่อย่างใดนะการลงทุนมีความเสี่ยงครับผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ เอาละครับพร้อมไปลุยกันหรือยังนะครับไปดูกันเลยนะเรามาเริ่มต้นกันที่รายงานเงินเฟ้อ PCE ประจำเดือนกรกฎาคมของทางสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญที่เฟดใช้ประกอบการตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะครับ โดยรายงานฉบับล่าสุดนี้สร้างความ Surprise ให้กับ นักวิเคราะห์พอสมควรนะครับโดยข้อมูลสำคัญก็มีดังนี้นะครับดัชนีราคา PCE พื้นฐานนะซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่ธนาคารกลางสหรัฐใช้ให้ความสำคัญนะครับเพิ่มขึ้น 2.6% นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับช่วง เดียวกันของปีที่แล้วนะซึ่งก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ 2.7% นะครับและเท่ากับอัตราการเพิ่มขึ้นนะครับในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะ ส่วนอัตราเงินเฟ้อ PCE ทั่วไปนะเพิ่มขึ้น 2.5% นะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ 2.6% นะเท่ากับอัตราเงินเฟ้อ เท่ากับอัตราการเพิ่มขึ้นในเดือนมิถุนายนเช่นกันนะครับดัชนีราคา PCE ของสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้น 0.2% นะเมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วนะครับ สอดคล้องกับที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้นะ ส่วนข้อ4นะดัชนีราคา PCE เงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้น 0.2% นะเมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วสอดคล้องกับที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้เช่นกันนะครับ ซึ่งแม้ตัวเลขเงินเฟ้อจะยังไม่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะแต่ก็ถือเป็นข่าวดีนะสำหรับเฟดนะเพราะอย่างน้อยเงินเฟ้อก็ไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นนะซึ่งอาจเป็นสัญญาณบวกนะต่อการตัดสินใจเรื่อง อัตราดอกเบี้ยนะครับในการประชุมที่เกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะนักวิเคราะห์บางส่วนนั้นเนี่ยก็คงยังกังวลนะว่าเงินเฟ้ออาจจะยังไม่ผ่านจุดสูงสุดนะและอาจจะกลับมาพุ่งสูงขึ้นอีกครั้งนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากราคาพลังงานและอาหารยังปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งอาจจะส่งผลกระทบนะต่อการฟื้นตัวเศรษฐกิจของทางสหรัฐอเมริกาและอาจทำให้เฟดต้องกลับมาใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะนะครับ ถ้าเราดู PCE พื้นฐานนั้นเนี่ยซึ่งไม่รวมค่า อาหารนะครับและพลังงานนะครับตัวเลขนั้นอย่างที่บอกก็คืออยู่ที่ 2.6% นะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะตัวเลขตรงนี้นั้นเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นนะว่าเงินเฟ้อในส่วนของสินค้าและบริการอื่นๆนอกจากอาหารและพลังงานนั้นเนี่ยยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับซึ่งเป็นผลมาจากหลายปัจจัยนะเช่นต้นทุนการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นปัญหาห่วงโซ่อุปทานนะครับและอุปสงค์ที่ยังคงแข็งแกร่งนะครับนักวิเคราะห์มองว่าเฟด จะยังคงจับตาสถานการณ์เงินเฟ้ออย่างใกล้ชิดและอาจต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งนะกว่าที่เงินเฟ้อจะกลับไปสู่เป้าหมายที่ 2% นะครับหลังจากมีรายงานตัวเลขมานั้นเนี่ย ตอนนี้ 70 ประมาณสัก 70% นั้นเนี่ยตลาดมองว่าการประชุมของเฟดที่เกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้จะลดนะครับ25 basis point นะมีความเป็นไปได้ 70% นะแล้วก็อีก 30% นั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะลด 50 basis point นะครับ ส่วนอีลอน มัสก์เนี่ยก็ได้รีทวิตนะครับที่พูดถึงแผนการใช้จ่ายของรัฐบาลสหรัฐนะครับที่อาจทำให้หนี้สาธารณะพุ่งสูงขึ้น 16 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2035 นะครับพร้อมกับข้อความที่เตือนว่าสหรัฐอเมริกากำลังมุ่งหน้าสู่ภาวะ ล้มละลายนะ อีลอน มัสก์ยังเสริมนะว่าการใช้จ่ายของสหรัฐอเมริกา ที่มากเกินไปนั้นเนี่ยเป็นสาเหตุของเงินเฟ้อนะครับซึ่งประเด็นนี้ทำให้นักลงทุนหลายคนเริ่มวิตกกังวลต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของทางสหรัฐอเมริกาและมองว่ารัฐบาลควรควบคุมการใช้จ่ายมากขึ้นนะเพื่อป้องกันไม่ให้หนี้สาธารณะ พุ่งสูงขึ้นนะครับจน ควบคุมไม่ได้นะ คำเตือนของอีลอน มัสก์นั้นเนี่ยก็สอดคล้องกับความกังวลของนักเศรษฐศาสตร์หลายคนนะที่มองว่าการใช้จ่ายของรัฐบาลที่มากเกินไปอาจเป็นการเติมเชื้อไฟนะให้กับเงินเฟ้อนะและอาจส่งผลกระทบ ต่อเสถียรภาพเศรษฐกิจในระยะยาวด้วยนะ ข้ามฝั่งมาที่ยุโรปกันบ้างนะครับเงินเฟ้อ ยูโรโซนลดลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ 3 ปีนะอยู่ที่ 2.2% ในเดือนสิงหาคมนะครับซึ่งเป็นผลมาจากราคาพลังงานที่ลดลงและอุปสงค์ที่ชะลอตัวลงนะครับนักวิเคราะห์หลายสำนักนะครับคาดการณ์ว่าธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB อาจตัดสินใจลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนหน้านะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและป้องกันไม่ให้เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างไรก็ตาม ECB ยังคงกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อพื้นฐานนะครับที่ยังคงอยู่ในระดับสูงและอาจ ต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งกว่าที่เงินเฟ้อจะกลับสู่เป้าหมายที่ 2% ซึ่งหมายความว่า ECB อาจชะลอการลดดอกเบี้ยหรือลดอัตราดอกเบี้ยในอัตราที่น้อยลงเพื่อประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบนะครับ ส่วนทางญี่ปุ่นนะธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ ยังคงยืนยันที่จะดำเนินนโยบายคุมเข้มทางการเงินต่อไปนะแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อจะชะลอตัวลงนะโดย BOJ ให้เหตุผลนะว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นยังคงต้องการแรงสนับสนุนนะจากนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายนะ และการขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะเป็นการช่วยควบคุมเงินเฟ้อและป้องกันไม่ให้เงินเยนอ่อนค่าลงไปกว่านี้มากมากกว่านี้นะครับนักวิเคราะห์มองว่า BOJ อาจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกในเดือนตุลาคมนะครับหรืออย่างช้าที่สุดคือต้นปี 2025 และจะเป็นการสิ้นสุด ยุคอัตราดอกเบี้ยติดลบในญี่ปุ่นด้วยนะครับ การตัดสินใจของ BOJ นั้นเนี่ยที่จะเกิดขึ้น ที่จะขึ้นดอกเบี้ยสวนทางกับเฟดและ ECB นะที่กำลังพิจารณาที่จะลดดอกเบี้ยนะซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจของแต่ละประเทศมีความแตกต่างกันนะและ BOJ จำเป็นต้องดำเนินนโยบายการเงินที่เหมาะสมกับสถานการณ์ของญี่ปุ่นให้ได้มากที่สุดนะครับ กลับมาที่วงการคริปโตนะข่าวใหญ่ที่จะสร้างความฮือฮาในช่วงนี้คือ Mt. Gox นะแพลตฟอร์มซื้อขาย Bitcoin ที่ล้มไปเมื่อปี 2024 นะเตรียมคืน Bitcoin ให้กับเจ้าหนี้นะคิดเป็นมูลค่า ประมาณสัก 2.7 พันนะล้าน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่ง นักวิเคราะห์บางส่วนนั้นเนี่ยกังวลนะว่าการปล่อย Bitcoin ออก มาเป็นจำนวนมากเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อราคา Bitcoin ในระยะสั้นนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเจ้าหนี้ตัดสินใจเทขาย Bitcoin ออกมาพร้อมกันนะจะทำให้เกิดแรงเทขายมหาศาลนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะนักวิเคราะห์อีกส่วนหนึ่งมองว่าผลกระทบต่อราคา Bitcoin อาจจะไม่รุนแรงนะอย่างที่หลายฝ่ายกังวลเนื่องจากเจ้าหนี้บางส่วนอาจเลือกที่จะเก็บ Bitcoin ไว้หรือทยอยขายออกมาอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะซึ่งจะไม่ส่งผลกระทบต่อราคา Bitcoin มากนักนะครับ กราฟนี้ก็แสดงให้เห็นนะว่าตอนนี้นั้นเนี่ยแรงเทขายนะครับจะมาจากส่วนไหนบ้างนะ ซึ่งก็จะมี Mt. Gox นะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกาเองก็ยังถือ Bitcoin อยู่นะ ยังไม่ได้ขายเป็นจำนวนอย่างมีนัยสำคัญนะครับมีทั้งจีนนะครับมี UK นะครับ มียูเครนนะครับแล้วก็เทสลาด้วยนะที่ถือ Bitcoin เป็นจำนวนมากอยู่นะครับ ปิดท้ายกันด้วยข่าวดีของวงการคริปโตนะทาง Morgan Stanley นะครับธนาคารยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้เริ่มเสนอขาย Bitcoin ETF ให้กับลูกค้าแล้วนะครับแล้วก็จะตามมาด้วย Wells Fargo นะที่ประกาศว่าจะเริ่มเสนอขาย Bitcoin ETF ในเดือนกันยายนนี้นะครับนี่จะเป็นสัญญาณบวกที่แสดงให้เห็นว่าสถาบันการเงินขนาดใหญ่กำลังเปิดรับ Bitcoin มากขึ้นและมองว่า Bitcoin เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีศักยภาพในการเติบโตระยะยาวการเข้ามาของสถาบันการเงินขนาดใหญ่เช่น Morgan Stanley Wells Fargo นะครับจะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับ Bitcoin และดึงดูดนักลงทุนสถาบันรายอื่นๆให้เข้ามาลงทุนใน Bitcoin มากขึ้นนะครับซึ่งจะส่งผลดีต่อราคา Bitcoin ในระยะยาวด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นผลตอบแทนรายเดือนนะสถิติผลตอบแทนรายเดือนของ Bitcoin นะครับซึ่งตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ที่เดือนSeptember นะเดือนกันยายนนะครับซึ่งตามสถิติเดือนกันยายนนั้นเนี่ย ก็จะเป็นเดือนที่ราคาของตัว Bitcoin ติดลบนะโดยส่วนใหญ่นะครับแต่ก็มีบางปีนะที่ติดบวกอยู่เหมือนกันนะครับ ต้องมาดูกันว่า September กันยายนปีนี้นั้นเนี่ยจะติดลบหรือเปล่านะส่วนสิงหาคมที่เรากำลังจะผ่านไปนั้นเนี่ยก็คงจะติดลบตามสถิตินะครับ ตอนนี้เนี่ยติดลบอยู่ประมาณสักลบ 9.58% นะครับ โอเคและนี่คือทั้งหมดนะที่คือข่าวสารนะสำคัญที่เอามาฝากกันในวันนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับสถานการณ์เศรษฐกิจโลกและแนวโน้มของ Bitcoin และคริปโตในตอนนี้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดต ข่าวสารและบทวิเคราะห์แบบนี้จากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยนะครับ และใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะก็สามารถกด สมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับและขอบคุณเพื่อนๆอย่างมากนะที่ส่ง Super Thanks มาให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ